สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกไข่มุกสีส้มกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกไข่มุกสีส้มของเราวันนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ตรงกลางนะคะก็จะเป็นดอกสีส้มๆ แล้วก็มีกลีบสีขาวล้อมรอบค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูริบบิ้นที่เราใช้วันนี้กันดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะเราก็ใช้ริบบิ้นลายสกอตสีส้มค่ะ เป็นริบบิ้นเบอร์ 2 จำนวน 4 เส้น ความยาวก็อยู่ที่ 30 เซนติเมตร และก็เพิ่มไข่มุกนะคะ เป็นเกสรเพื่อความสวยงาม เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้ง 4 เส้นค่ะ ไปตัดปลายให้แหลมเพื่อสะดวกในการลอดช่อง และก็รวบริบบิ้นนะคะ ด้านนี้จะเป็นด้านลายสกอต เราก็หันด้านที่ไม่มีลายไว้ด้านหน้า จากนั้นเราก็จะพับลงมาค่ะ 10 เซนติเมตร แล้วก็บีบตรงนี้นะคะ ให้เป็นรอยเลย ก็มีด้านสั้นแล้วก็ด้านยาวค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำฐานสีกันโดยหยิบริบบิ้นออกมา 2 เส้นก่อน ให้เส้นสั้นนะคะไว้ด้านหน้า ใช้เส้นที่ 2 คือเส้นนี้ค่ะ คล้องไปเส้นที่ 1 ซ้ายมือ เส้นที่ 3 ค่ะ จะนำมาคล้องข้างล่างเส้นที่ 2 แบบนี้ และเส้นที่ 4 นะคะ จะนำมาลอด นะคะ ทางซ้ายมือของเส้นแรกค่ะ จากนั้นก็กางริบบิ้นนะคะ แล้วล้วงไปตรงกลางค่ะ หยิบริบบิ้นเส้นที่ 3 ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่ 4 จากนั้นนะคะ เราก็ดึงให้กระชับจะได้ฐานสีเรียบร้อย ต่อจากนั้นค่ะ เราก็จะนำเอาเหรียญบาทนะคะ มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้นค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะใช้ริบบิ้นเส้นที่สั้นค่ะ พับลงมาข้างล่าง เส้นนี้นะคะ ขวามือเราก็พับไปทางซ้ายมือ เส้นข้างล่างนี้เราก็พับขึ้นข้างบนค่ะ แล้วเส้นซ้ายมือนี้เราจะนำมาลอดช่องตรงนี้ค่ะ เป็นการล็อกริบบิ้นนะคะ ดึงให้กระชับค่ะ จากนั้นก็พลิกริบบิ้นค่ะ มาฝั่งนี้ เส้นที่สั้นทั้ง4ด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาลอดช่องแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็ทำอย่างนี้นะคะ ไปให้ครบทั้ง4เส้นค่ะ พอเราทำครบทั้ง4เส้นแล้วนะคะ เราก็จะพลิกริบบิ้นมาฝั่งนี้เพื่อเริ่มต้นในการทำดอกไม้กันค่ะ จะเริ่มจากเส้นข้างบน จะพับริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ ไปทางขวามือ แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็พับลงมา ให้ขนานกับตัวริบบิ้น แล้วใช้ปลายนะคะ เสียบเข้ากับช่องด้านข้างค่ะ ปลายของเขาจะมาโผล่ตรงกลางแบบนี้ ทีนี้เราก็ดึงนะคะ จะได้เป็นสามเหลี่ยมที่มุมแบบนี้เหมือนเดิมค่ะ พับไปด้านหลัง พับลงมาใช้ปลายนะคะ เสียบเข้ากับ ด้านข้างของเขาก็คือด้านขวามือ ปลายก็จะมาออกข้างหน้า เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้ง4ด้านค่ะ พอเราทำครบทั้ง4ด้านแล้วนะคะ ริบบิ้นก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบน เดี๋ยวเราจะทำเกสรกันค่ะ จะเริ่มจากเส้นซ้ายมือคือเส้นนี้นะคะ พับเส้นนี้ลงมาก่อน ดึงริบบิ้นไปทางขวามือ พับริบบิ้นมาข้างหน้าค่ะ จากนั้นใช้ปลายของเขาเสียบเข้าตรงกลาง นี่นะคะ ปลายของเขาก็จะมาออกข้างหลัง พอดึงนะคะ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ค่ะ เหมือนเดิมเอาเส้นนี้ลงมาก่อน ใช้เส้นซ้ายมือนะคะ โค้งริบบิ้นมาข้างหน้า และเสียบไปตรงกลาง และดึงพอประมาณนะคะ เดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้ค่ะ ไปให้ครบทั้ง4ด้าน พอเราทำครบทั้ง4เส้นแล้วนะคะ ก็จะได้ในรูปทรงเหมือนโบค่ะ ทีนี้เราก็มาจัดให้เท่าๆกันเพื่อความสวยงาม ต่อจากนั้นจะทำกลีบบานด้านนอกกันค่ะ โดยจะเริ่มต้นจากเส้นซ้ายมือบนนะคะ คือเส้นนี้ หงายริบบิ้นมาอย่างนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้ จากนั้นก็ คว่ำไปด้านหลังค่ะ คว่ำปลายของริบบิ้น จากนั้นให้ข้าม1ช่องนะคะ นี่ช่องที่1และคือช่องที่2เสียบเข้าไปเลยค่ะ ตรงข้างหลังของ ตัวกลีบนะคะ ปลายของเขาก็จะมาทะลุตรงนี้ ดันเข้าไปนิดนึงค่ะ นะคะ ตรงนี้ให้เขา ไปอยู่ด้านหลังของ กลีบด้านใน อย่างนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ พับมาด้านขวามือ แล้วก็พับริบบิ้นไปด้านหลังและเสียบเข้ากับด้านหลังของ ตัวกลีบบนค่ะ อย่าลืมนะคะว่า จะต้องข้าม1ช่องด้วย นี่นะคะ ข้ามมา1ช่อง ปิดไปด้านหลังแล้วก็เสียบ เดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้ไปให้ครบทั้ง4กลีบค่ะ ตอนนี้เราก็ทำครบทั้ง4กลีบแล้วนะคะ ก็มาจัดกลีบให้สวยงามเท่าๆกันค่ะ ก็จะเป็นกลีบบานที่อยู่ด้านนอกนะคะ เป็นสีขาว ด้านในก็จะเป็นกลีบสีส้ม พอสวยเท่ากันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็นำเอากรรไกรนะคะ มาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด พอหันมาก็จะเป็นดอกลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราก็จะนำเอาไข่มุกนะคะ มาทำเป็นเกสรตรงกลางค่ะ เพื่อให้ดอกไม้ของเราโดดเด่นยิ่งขึ้น นี่นะคะก็สวยงาม ทำไม่ยากเลยค่ะ ก็เป็นโปรยทานดอกไม้แบบง่ายแบบหนึ่งเลยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกไข่มุกสีส้มของเรา